พี่บอส
นี่เข้ามาเนี่ยทำไมไม่เคาะประตู เสียมารยาทจริงๆ
พี่บอส ค่าเลี้ยงดูลูกเดือนที่แล้ว เมื่อไหร่คุณจะโอนให้ฉันคะ
อ๋อ ที่รีบเดินหน้าตั้งเข้ามาเนี่ยเพื่อจะมาขอเงิน นี่ฉันถามจริงเถอะคิดจะเกาะแฟนคนอื่นเขาไปตลอดเลยหรือไงฮะ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเธอ
นี่แกนี่มันหน้าด้านจริงๆเลยนะ พี่บอสอ่ะเขาเป็นสามีของฉันทำไมฉันจะไม่เกี่ยว ที่รักคะ ไหนบอกว่าหย่ากับมันไปตั้งนานแล้วไงคะ แล้วมันมีสิทธิ์อะไรมาขอเงินคุณอีก
เอาหน้าที่รัก ต่อไปอ่ะผมจะไม่โอนให้เขาแล้ว โอเคไหม
ก็ได้ค่ะ พูดแบบเนี้ย ให้น่าฟังหน่อย
อย่าหงุดหงิดไปเลยนะ เดี๋ยวผมพาคุณไปช้อปปิ้ง
ค่ะ มาแล้วค่ะ
โอ้โห
คุณคะพอดีฉันไปช้อปปิ้งมา นี่คุณเนี่ยกระเป๋าคอลเลกชันใหม่สวยไหมคะเปิดให้ดู
โอ้โห สวยมากเลยจ้าที่รัก
เจ้านายคะ แย่แล้วค่ะ
มีอะไร ทำไมถึงวิ่งพรวดพราดเข้ามาอย่างเงี้ย
คือ ผู้จัดการโอ๊ต ติดสินบนฝ่ายบัญชี ตอนนี้หอบเงินทั้งหมดหนีไปหมดแล้วนะคะ
อะไรนะ ทั้งหมดเลยงั้นเหรอ
ใช่ค่ะเจ้านาย
อ๋อ โอเค ผมทราบแล้ว เดี๋ยวผมจะจัดการเอง คุณออกไปก่อน
เออ คุณคะ แบบนี้ ก็แสดงว่า คุณหมดตัวแล้วเหรอคะ
คุณถามแบบนี้หมายความว่ายังไง
อ่ะ ก็หมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณหมดตัวแล้วอ่ะฉันจะอยู่กับคุณทำไมอะคะ
แล้วที่ผ่านมาคุณไม่เคยรักผมเลยใช่ไหม
ก็ใช่ไง ถามโง่ๆคุณหมดตัวแล้วอ่ะฉันจะอยู่กับคุณให้เปลืองตัวทำไม
สี
นี่คุณ อย่ามาขึ้นเสียงใส่ฉัน ขอตัวนะฉันมีธุระ
คุณมาทำไม ผมไม่มีเงินให้คุณหรอก
ที่ฉันมาวันนี้ ฉันไม่ได้มาขอเงินค่ะ พรุ่งนี้วันเกิดของลูก ลูกบอกว่าคิดถึงพ่อ อยากเจอพ่อ ถ้าคุณว่างอ่ะ คุณก็แวะเข้าไปหาลูกหน่อยนะ
ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมแวะเข้าไป
ฮัลโหลครับแม่ ตอนนี้บริษัทกำลังแย่ ผมว่าผมจะกลับไปทำไร่ทำนาที่บ้านนะครับ ขืนอยู่ไปอ่ะ ผมกลัวว่าจะไม่ได้เงินเดือนนะครับแม่ ครับ
เอ้า คุณออกไปแล้วนี่ กลับมาอีกทำไม
บริษัทคุณกำลังมีปัญหาใช่ไหม
ไม่นี่ บริษัทผมกำลังไปได้ดี อีกเดี๋ยวก็จะเปิดบริษัทลูก
ฉันรู้เรื่องหมดแล้ว คุณไม่ต้องโกหกฉันหรอก ในซองนี้มีเงินอยู่สามล้านบาท เป็นเงินที่คุณให้มาตอนหย่า ถ้าคุณอยากหย่า ฉันจะหย่าให้คุณ แต่คุณน่ะ ต้องให้ฉันล้านห้า
ไม่มีปัญหา ผมจะจัดให้ตามที่คุณขอ
แล้วก็ลูกกับบ้านเป็นของฉัน และคุณน่ะ ก็ต้องโอนค่าเลี้ยงดูลูกเดือนละห้าหมื่น
พรุ่งนี้เก้าโมงเจอกันที่อำเภอ ตรงเวลาด้วยแหละ
ได้ลูกใกล้เลิกเรียนแล้ว ฉันขอตัวไปรับลูกก่อนนะ
จู จู พี่อยากดูแลจูไปตลอดชีวิตเลยนะ จูแต่งงานกับพี่นะ
ค่ะ
พี่รักจู พี่รักจูคนเดียว จูพี่ขอโทษ พี่ผิดเอง ที่พี่ทิ้งจูไปตอนนั้นนะ เพื่อครอบครัวและลูกจูให้อภัยพี่ได้ไหม ฮะ
ค่ะ